สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆจ้าสวัสดี ตอนเช้าๆ <laughs> ประมาณเก้าโมงค่ะพี่น้องเก้าโมงครึ่งค่ะพี่น้องกับของขวัญของขวัญวันเกิด ล่วงหน้า ของพี่สาวค่ะลังบักใหญ่ค่ะพี่น้องเป็นลังใหญ่ๆเลยเนาะค่ะเนาะวันวานนี้เคยเออเพิ่นว่า หนักบ่ต้องยกเด้อเพิ่นว่าเนาะค่ะ กะอันนี้ก็ของขวัญล่วงหน้าของคุณสามีเนาะค่ะเนาะเพิ่นสั่งมาแล้วของของมันมาไวกะเลย ได้มาให้เมียก่อนเพราะว่าใจห่อนเนาะค่ะเนาะเพิ่นเพิ่นใจห่อน ชุดนี้ก็เป็นชุดของพี่เก๋ค่ะค่ะยาวกับมี่นี่ค่ะพี่น้องนี่นี่ ของขวัญด้วยของขวัญของขวัญอันนี้ของขวัญจากคุณสามี มีกล้อง มีกล้องซีโตไว้ถ่ายคลิป เพราะว่ายาวสิเฮ็ดอีกอันอีกช่องช่องนึงค่ะพี่น้องเฮ็ดอีกช่องช่องนึงสิมาอัน อ่าเฮ็ดคลิปพวกสัตว์ป่าหรือว่าสัตว์อยู่บ้านนะนำนำบ้านเฮาเป็นหมาเป็นแมวเนาะค่ะเนาะจ้าแล้วแป๊บนึงเด้อค่ะเด้อ จ้าเดี๋ยวเฮากลับมาอ่ามาแกะของขวัญกันเลยค่ะพี่น้องขอโทษหลายๆเด้อค่ะใส่สินบ่ค่อยเป็นดอกค่ะแต่ว่าหางอยากใส่ค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> สุดเพิ่นให้มาสุดงามๆค่ะพี่น้องอย่าไปรังเกียจเด้อค่ะพี่น้องอย่า อย่าดีใจ ที่มีคนหัก อย่าแพงอย่าเนาะพี่น้องเนาะ แกะของขวัญกันเลยจ้า มื้อเช้านี่เอาเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ถ่ายคลิปวิดีโอค่ะพี่น้องปกติเย้าตั้งอันนี้ไว้เนาะมันผัดออกไปก่อนหมู่มันออกมันออกไปโดยที่เย้าบ่บ่บ่รู้โตค่ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยได้เอ่อนั่นไม่นะคะ ลงคลิปหลายๆค่ะช่วงนี้บ่มีเห็ดเนาะ ช่วงนี้เย้าบ่ทันได้ไปเก็บเห็ดค่ะพี่น้องเพราะว่าหิมะมันหลายค่ะพี่น้อง หิมะมันหนาเติกเลยเนาะ หมู่บ้านนี้ไทยหิมะอยู่ค่ะ แต่ว่า นั่นโพดเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งนำกันค่ะของขวัญค่ะของขวัญวันเกิดก่อนปีใหม่อุ้ยเสื้อมีแต่งามๆค่ะพี่น้องเบิ่งนะค่ะพี่น้องเบิ่ง เสื้อมีแต่งามๆใหม่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ป๊าด เสื้อหนังยางงามเลยค่ะพี่น้องอุ้ยขอบคุณหลายๆค่ะพี่เก๋พี่สาวเย้าเนาะเพิ่นกะ เออใจดีเนาะค่ะเนาะเอาเสื้อผ้างามๆมาให้มีแต่งามๆค่ะพี่น้องเบิ่ง งามคักค่ะพี่น้อง งามค่ะนี่ ป๊าดถ้าเป็นเหย้าซื้อเองคือสิบ่ได้ซื้อเอาจังสี่ดอกเนาะ งามคักค่ะพี่น้อง มีแต่งามๆค่ะ อุ้ยสุด <laughs> สุดสวยค่ะพี่น้องสวยสวย สวยสวยขนาดเลยค่ะ อืม สวยสวย สุดนี่ก็ใส่น้ำบานเฮาได้เนาะสวยค่ะ สวยสวย เสื้อกันหนาวค่ะพี่น้องเสื้อกันหนาวหลายหลาย ป๊าดคิดฮอดเฒ่าพ่อเฒ่าแม่ได้เนาะเพิ่นได้ใส่เสื้อหนาวจังซี่บ่เนาะ เฒ่าพ่อเฒ่าแม่เย้าคือสิบ่กล้าซื้อใส่ดอกจังซี่เนาะค่ะเนาะแต่ตัวเย้าเองกะ บ่ได้ซื้อใส่จังซี่ค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ค่ะมีแต่ตัวงามๆมีเสื้อกันหนาวตัวงามๆค่ะพี่น้อง เย้ามักอันนี้แห้งๆนี่ค่ะจังซี่ <laughs> แสดงว่าอันห้องรับแขกคันเย้าก็สิได้ไปทำความสะอาด ไม่ไปจัดห้องใหม่ อุ้ย อันนี้ทรงหิมะจ้ะพี่น้อง อันนี้ อันนี้เป็นทรงหิมะค่ะงามงามทรงใส่กับหิมะ นี่งามค่ะพี่น้อง อุ่นอุ่นเพิ่นเพิ่นว่าอุ่นอุ่น อุ่นอุ่นเด้ นี่ส่งใส่กับหิมะงามค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่เกขอบคุณหลายๆจ้ะพี่เก พี่เกส่งมาให้จากมิวนิกเนาะค่ะเนาะ มิวนิกอุ้ยชุดสวยชุดสวย <laughs> งามค่ะพี่เก๋งาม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 แต่ชุดงามงามค่ะพี่น้อง งามหลาย อุ้ยมีแต่ชุดเป็นตานี่ นี่ชุดงามๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องชุดงามชุดงามค่ะ งามค่ะพี่เก๋ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่เก๋ค่ะ ยังมีกำลังใจดีๆแล้วค่ะกราบขอบพระคุณพี่น้องปองไปน้ำเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณพี่เก๋น้ำเนาะค่ะเนาะที่มีหยังกะแบ่งปันมาให้น้องเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณมากๆเนาะค่ะเนาะชุดมีแต่ชุดงามๆค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะพี่เก๋เนาะ ส่งทั้งยาส่งทั้งเสื้อผ้ามาให้เสื้อผ้าเราใส่บ่ได้เนาะค่ะเนาะเรา <coughs> เราผัดมักซื้อเสื้อผ้าเนาะค่ะงามเนาะค่ะเนาะ ชุดใส่น้ำบานเฮา เมื่อวานนี้ว่าสิออกไปตลาดเออว่าสิออกไปข้างนอกไปซื้อไม้แขวนผ้ามาไว้ นี่ค่ะใส่ใส่ยามร้อนเนาะค่ะนี่เนาะใส่ยามร้อนงามหลายค่ะนี่ เสื้อสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนะคะงามๆ นี่ค่ะเสื้อแขนสั้นใส่อยู่บ้านค่ะพี่น้อง เสื้อแขนสั้นใส่อยู่บ้าน ชุดนี้สวยชุดนี้ยิ่งสวยนี่นี่สวย นี่สวยค่ะพี่น้องชุดนี้สวย อืม ไว้ใส่ยาม ยามมันหน้าร้อนเนาะค่ะนี่นี่สวยค่ะสวย ถูกใจเลยตัวนี้ ถูกใจเบิดสุโต <laughs> งามค่ะงามงาม อ้ายปวดแขนเนาะยกแขนดูหลายกับปวดแขน อันนี้ก็เสื้อใส่นำบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะเสื้อใส่นำบ้าน มีหลายสี มีหลายสีโอ้ยอันอันนี้เสื้อพระเจ้าอยู่หัวเฮาเสื้อพระเจ้าอยู่หัว พอดีเลยค่ะใส่แล้วอันทั้ง ทั้งที่สิได้เอ่อ นั่นเนาะค่ะได้ระลึกถึงพระเจ้าอยู่หัวเฮานำเนาะค่ะเนาะสาธุเนาะค่ะเนาะเสื้อพระเจ้าอยู่หัวค่ะ นี่ นี่ค่ะพี่น้องนี่งามงามเซ็กซี่เลยค่ะเสื้อตัวนี้เซ็กซี่ค่ะ เซ็กซี่มากเลยค่ะพี่น้องเสื้อตัวนี้ <laughs> นี่ค่ะมีแต่เสื้อเซ็กซี่ทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง เซ็กซี่เซ็กซี่ นี่ค่ะพี่น้องเซ็กซี่ค่ะ เซ็กซี่ค่ะ เสื้อตัวนี้สีหวานหวาน เสื้อสีหวานค่ะพี่น้อง สวยนะ สวยสวย ได้รองเท้าด้วย ได้เกิบพร้อมค่ะพี่น้องเกิบ เกิบเกิบ เกิบค่ะ อุ้ยพี่เก๋บาเก่าแล้วว่าสั่น งามค่ะเกิบใส่ ไปใส่เลน ย่ำฮอนเนาะย่ำฮอนอันนี้ก็ไปใส่เลนย่ำฮอนค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นซื้อมาเพิ่นใส่ยังบ่ทันได้จักเทื่อดอกค่ะเนี่ย เพิ่นซื้อมาเพิ่นยังบ่ได้ใส่พอได้จักเทื่อดอกค่ะเพราะอันมันอัน เพิ่นว่าเพิ่นใส่แล้วมันคับขาเพิ่นเนาะ ครับ เพิ่นก็เลยส่งมาให้ใส่ค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะพี่เก๋ค่ะ วู้รองเท้าเยอะเลยค่ะรองเท้าเพียบ อ้ารองเท้าหลายค่ะพี่น้อง รองเท้าอันนี้ ใส่เข้าไปในเมืองค่ะไปใส่ไปในเมืองเนาะค่ะเนาะงามบ่ค่ะพี่น้องงามเนาะค่ะเนาะ งาม รองเท้า สามคู่ อืบ กองบักงาม สี่คู่ค่ะรองเท้าสี่คู่เนาะค่ะเนาะนี่ก็งาม ใส่ ใส่ยามฮ้อน นี่มันอยู่ทางในอีกค่ะพี่น้องเดี๋ยวเด้ออยู่ข้างในไกลค่ะพี่น้องยื้อแขนบ่ได้เด้อค่ะเด้อ อืมเสื้อตัวนี้หวานงามค่ะพี่น้องนี่ งามงามงามย่าใส่พอดีเลย ชุดใส่เล่น บ่มันใส่เล่นใส่เข้าเมืองก็ได้ได้อค่ะเนี่ย ป๊าด สวยสวย สวยมากค่ะ อุ้ยตัวนี้อุ้ยตัวนี้เซ็กซี่ค่ะพี่น้อง เซ็กซี่เลยค่ะเสื้อตัวนี้ <laughs> เซ็กซี่ค่ะ รองเท้าค่ะพี่น้องรองเท้าได้สี่คู่ ได้ห้าคู่ค่ะพี่น้อง อันนี้รองเท้าใหม่ยังไม่ได้ใส่ค่ะพี่น้องนี่เอ้ยเราบอกว่าบ่ได้ว่าบ่ทันได้ใส่ค่ะรองเท้าใหม่ค่ะเพิ่นซื้อมาให้ค่ะพี่น้อง นี่ของขวัญวันเกิดรองเท้าคู่ใหม่ค่ะ รองเท้าคู่ใหม่ที่พี่เขายังไม่ได้ใส่นะคะซื้อเพิ่นซื้อรองเท้าของขวัญวันเกิดให้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องงามบ่ค่ะงามบ่ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่เก๋ขอบคุณหลายๆค่ะซื้อรองเท้าใหม่ให้ยาวพร้อม <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ยังอัน ยังใส่ในถุงไว้ให้อยู่ค่ะเบิ่งค่ะเบิ่ง อู้เสื้อกันหนาวอู้ยยังงามอู้ยเสื้อกันหนาวคิดฮอดอีพ่ออีแม่เด้งามคักงามแน่แท้นี่อุ้ยหนาเติบเลยค่ะพี่น้องวันนี้ยังมีเสื้อผ้ากันหนาวหลาย อันนี้ของอะไรเนี่ยของโบยังก็ใส่อย่างเดียวล่ะค่ะ <laughs> งามงามงามคักป๊าดพี่เก๋พี่เก๋ที่มีเสื้อผ้าหลายคักแท้ค่ะมื้อนี้โอ้ยมันหลุดมันหลุดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นของขวัญของคุณสามีซื้อให้คุณเมียเนาะค่ะเนาะ <laughs> ซื้อให้คุณเมียนี่ค่ะ เป็นโทรศัพท์มีกล่องซีโตค่ะ อันนี้เป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ค่ะพี่น้องเย้าอ่านบ่ออกหรอกว่ามันซื้อว่าอีหยังเนาะค่ะก็มีภาษาไทยพร้อมเนาะพิมพ์ง่ายค่ะพี่น้องพิมพ์ง่ายแต่ว่าเวลาเฮาเบิ่งคลิปให้หมู่น่ะอ่ะมื้อเช้านี่เย้าไปเบิ่งคลิปให้พ่อเบิ่น <laughs> จ้าอ่าพี่น้องพี่น้องเด้ออันซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันสิเบิดแล้วค่ะมันสิเบิดแล้วฝากสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ